Morning ตอนเช้านะคะ วันนี้เราจะไปไหว้พระเก้าวัดกันเนื่องจากวันขึ้นปีใหม่ จะได้จะพูดว่าวันขึ้นบ้านใหม่ <laughs> วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะปักหมุดแรกนะคะ ไปที่เราต้องไปทานข้าวกันก่อนนะคะ ที่โกปีนะคะ ตรงศาลากลางนะคะร้านนี้คืออร่อยมากเดี๋ยวตามไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง
วัดแรกนะครับ วัดเทพธิดาราม
วัดเทพธิดา ราม
วรวิหาร
ใช่คือ มีเป็นวัดที่พิพิธภัณฑ์สุนทรภู่ด้วย เมื่อกี้ดีใจมากเพราะว่าได้ถวายสังฆทานไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มที่วัดนี้วัดแรกกันนะ
เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนแรกคือเราจะมาจอดรถ
เพราะว่า ตอนแรกเราจะมาแค่จอดรถไปกินโกปีแต่ว่าที่วัดอะจริงๆก็คือเขามาไหว้ได้ แล้ววัดใหญ่มากด้วยปะเดี๋ยวไปดูกัน
ใช่ เรากำลังจะไปกินร้านโกปีที่เป็นอาหารเช้านะครับ
ตั้งเหรอคะ
จะบอกว่าเราเคยมากินแล้วทีนึง จะบอกว่าอร่อยมาก ใครมาไหว้ศาลหลักเมืองหรือไหว้ พระในเมืองต้องมากินนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ตึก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 
ต้องต่อคิวก่อน
ฮะ
วันนี้มาต้องต่อคิวเพราะคนเยอะ
คนเยอะใช่ไหม
เขาให้ยืนรอคิวใช่
ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปี
มาเสิร์ฟแล้วนะคะ ไข่ฟู
เธอโปรดเก็บใจเอาไว้เพื่อรอ
ต่อไปอาจจะไปวัดพระแก้วนะครับ วัดที่3
ใช่ค่ะ แล้วก็แต่ว่าต้องเดินไป แต่ไม่รู้ว่าไปถูกหรือเปล่า
ฮะ
ที่เสาชิงช้าที่เราไปเมื่อกี้ แล้วเราก็เดินมา นี่ไง you are here น่ารักอ่ะ ชอบอะไรแบบนี้มากเลย
คิมิโมโตะ
คิมิโมโตะมาสุกะกับปักกาเออ ใกล้กว่ากัน คือตอนนี้เหมือนแบบ มันร้อนมากแล้วก็ เขาพาให้เราอ้อม คือจริงๆมันเข้าประตูหน้าได้เลยอะแต่ว่าบางทีแบบคนก็จะบอกไปเข้าประตูหลังเลยก็จะเดินอ้อมหน่อยตอนนี้เราเสร็จวัดที่3แล้วเรากำลังจะไปวัดพระแก้วนะคะกำลังดูทิศทางแต่มีคนเดินทางนู้นเยอะมากนะ
เขาอาจจะไม่รู้ก็ได้
เขาอาจจะฉลาดกว่าเราก็ได้ เราควรจะเดินตามเขาไหม เอาไงดี
ไป
เอาไงดีเอาทาง ตอนนี้นะเราก็กำลัง ต่อแถวขึ้นเรือ เดี๋ยวให้ดูแถวก่อน
ไปไหนอ่ะ
ไปวัดอรุณค่ะ
นี่เป็นจุดแลนด์มาร์คของวัดอรุณเลยครับ
ได้มาแล้ว บัตรละ30 บาทได้ไป2วัด วัดกัลยาแล้วก็วัดระฆังเลย
เป็นวันที่
เป็นวัดที่เท่าไหร่เราจำไม่ได้วันที่6 แล้วมั้ง
อันนี้สี่ปะ อันนี้สี่
4เหรอเออ4แล้วก็5 6
วัดอรุณ 4 5 6
5 6โอเค
แล้วต่อไปไปไหน
ต่อไปไปวัดพระแก้วแล้วเป็นวัดที่7
อร่อย
วัดพระแก้วไม่ไหวค่ะ คือปลายทางแถวอยู่นี่ แล้ว ไหนประตูก่อน ก็ขอเปลี่ยนเป็นวัดอื่นแทนนะคะแล้วก็ไว้มีโอกาสจะมาวัดพระแก้วใหม่นะคะ 23เสียงรถไฟ ให้ดังกังวาน
ศาลหลักเมืองตอนนี้เราไหว้เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะไป
วัดสาเกตภูเขาทอง
วัดภูเขาทองนะครับ
ใช่
เดี๋ยวเราจะนั่งตุกๆไป
ไปวัดสาเกตภูเขาทองเท่าไหร่คะ ฮะ
ไปเลย
จากศาลหลักเมืองไปนะคะโอเคไป
Let's go.
โอ้ คือแบบหิวอ่ะพลอยว่าน่าจะหิวอะไรปวดหัว
มันร้อนด้วย
ใช่มันร้อนมากโอเค ตอนนี้ถึงวัดภูเขาทองนะคะกำลังจะขึ้นไปค่ะ สวยมากเย็นสบายขึ้นสบายมากไป
นี่ประการหนึ่ง ประการที่สาม ความสำรวม
เดี๋ยวเราจะไปวัดบวรก่อนนะคะเดี๋ยวถามเขาก่อนว่าค่า
วัดที่เท่าไหร่เนี่ย
วัดที่8แล้ว
เหรอ
ใช่8หรือ9แล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยว
8หรือ7
8หรือ7ไม่รู้ วัดบวรเท่าไหร่อะคะ60 บาทไป
อ่ะ นั่งตุกๆไปนะครับ วัดที่
อะไรนะ
8เหรอ
วัดที่8แล้ว
โอเค
สุดยอดไหม
มีอยู่ไหนนะ
วัดชนะสงครามก่อนค่ะ เพราะว่าวัดบอนคนเยอะเดี๋ยวค่อยย้อนกลับไปนะเขาน่ารักมากเลยอ่ะเขามาส่งถึงที่เลย
ตอนนี้เราไปวัดสุดท้ายแล้วนะครับ
ใช่วัดบวร
คือ
วัดบวรวัดที่9แล้วจ้า
แล้วก็เดี๋ยวจะแถมศาลเจ้าแม่ทับทิม
ศาล ใช่บอกเลยว่าศาลเนี่ยเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูคือพลอยจำได้ว่าเมื่อประมาณ2 ปีที่แล้วพลอยเคยขายออนไลน์แบรนด์หนึ่งแล้วก็เขาพามาไหว้แล้วปังมากแล้วก็ไม่ได้กลับมาอีกเลยแล้วรอบนี้ก็เลยกะจะไปไหว้นะคะศาลเจ้าแม่ทับทิมเดี๋ยวจะพาไปทุกคน
ที่รักนี้ทำอะไร
นี่ค่ะก็ของเรียบร้อยได้เลขมาที่ของถวาย1,069 บาท1069เลขสวยมาก นี่ค่ะเขาเอามาให้นี่คือของที่พลอย
ประทัดเหรอ
ใช่ประทัดแล้วก็ของไปเผาไปอะไรเงี้ยเดี๋ยวรอเทียนคู่ใหญ่ อันนี้นะคะมาไหว้ก็เอาของไหว้นี้เลย จะมีธูปเทียนก็ประทัดแล้วก็น้ำมัน
ตอนนี้เราเสร็จภารกิจแล้วนะครับ
ใช่ค่ะก็ ศาลเนี้ยไม่อาจจะไม่ได้ถ่าย
ข้างใน
ที่ข้างในเพราะว่าใครที่มาที่เนี่ยก็คือ องค์แม่เนาะองค์แม่ก็คือท่านไม่ชอบให้ถ่ายรูปหรือว่าติดท่านก็คือใครที่มา
ถ่ายรูป
คือขอถ่ายได้ข้างหน้าเลยแล้วก็จะมีแต่ละจุดอะตามเขาจะบอกเลยแต่ละจุดนะพลอยก็ทำครบ
ถ่ายได้ข้างหน้า มีทั้งหมดเท่าไหร่นะ10 10 ถึงเท่าไหร่11 11
21 จุด21 จุด
11 จุด
21 จุดเพราะว่ารวมเผารวมทุกอย่างด้วยคือข้างในอ่ะเขาจะเป็นแบบไหว้เสร็จก็จะมีแบบจุดที่แบบเผานู่นนั่นขอพรอะไรเงี้ยคือทั้งหมด21
อ๋อ
จุดเมื่อกี้จากที่พลอยดูนะแล้วก็ มาซื้อของที่นี่ได้เลยก็คือมาทำบุญมาทำอะไรที่นี่ได้เลยนะแล้วก็ทริปเนี้ยเป็นทริปแบบเหมือนต้นปีเปิดรับสิ่งดีๆนะคะต้นปีก็เก็บไว้ให้ดูเป็นความทรงจำในทุกๆปีว่าได้เริ่มชีวิตใหม่ชีวิตดีๆของทุกปีปีนี้ก็ปี65นะคะใครมาดูคลิปนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆไปด้วยกันจ้าบ๊ายบาย